ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ตอนเช้านะคะวันอาทิตย์ วันนี้นะคะ คุณลุงได้ทำลาบเนื้อ ลาบเนื้อมุนๆเลยไหมฟักละเอียดละเอียดนะคะบ่ได้เป็นตอนนะคะ เป็นฟักเนื้อละเอียดละเอียดนะคะ ค่ะ ก็จะมีกระเทียมเนาะป้าอึ่งชอบกินพริกเขียวๆมันจะอร่อยดีกับ อาลาบเนื้อเนาะ แล้วก็มีผักเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมี ผักเมกค่ะผักเมกยอดอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะมี อ่า ยอดมะตูม มะตูมชะอุกระสันนะคะปลูกเองนะคะ อยู่บ้านไร่สารพิษลุงเพิ่นปลูกนะคะ แล้วก็จะมีอ่าอะไร ยอดผักติ้ว ไม่ใช่ผักติ้วไหมไอ้สมๆไหมผักติ้วเนาะ แซ่บๆนะคะ แล้วใบโหระพาค่ะ เป็นเครื่องเคียงนะคะ เป็นผักผักเนาะ อ่า เดี๋ยวเขามากินกันนะคะว่าลาบเนื้อ ลาบเนื้อแบบแบบมุนๆเขาเอิ้นมุนๆเนาะอีสานเนาะ อีขาดไม่ได้คือข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะเดี๋ยวเขามาซีมกันนะคะว่า มันสิแซ่บบ่นะคะ ข้าวเหนียวตุยๆเลยนะคะ คุยลาบด้วยค่ะ คุยลาบ คุยลาบเลย อืม แซ่บแซ่บ กินกับผัก ผัก ลืมแล้วผักหยังก็ ผัก ผักหยังนอลืมแล้ว รสฝาดฝาดนะคะ ผักเมกผักเมก ผักเมกนะคะรสฝาดฝาด เป็นสมุนไพรรักษาโรคกระเพาะได้นะคะ ผักเมกนะคะ กินกับลาบเนาะ อือ กระเทียมค่ะ ยอดผักติ้วนะคะเปรี้ยวๆนะคะ กินกับลาบจะอร่อยมากเลย ผักติ้วนะคะ คุยลาบห้องคำใหญ่ๆเลย ยังอิ่มเร็ว ผักเม็ก ยอดอ่อนๆอร่อยมากค่ะ เข้ากันกับ ลาบเนื้อนะคะ ลาบเนื้อเผ็ดๆ อืม กระเทียมค่ะ กระเทียมลดความดัน แซ่บแห้ง ยอดผักตูมซาอุ ปลูกเองลุงปลูกเองอยู่บ้านนะคะ อืม เผ็ดทั้งพริกทั้งกระเทียม